Karo nikon an hôn hít anh em sang phân phân nâng mua rê tua pharam hít thăm phân bắt tôi sang hôn hôn hít một trăm อาสนวันเอวังตะวังวิทยาโหยใจญาตสใจยาติมังกรเรนอภราจิตลันมารังแกสิเสธวะตวิปปะเรนอัติเสธแกติปปุตตานันนังนันนังปัญยทภมรสุนันทังตุมังคังตุมปาพาตังตุโมติ ตัมสุตุนโยตุโมโหตอจสุเยตังรัมมจาริโุปัาอินังกายตังมังวาจารมังปังอินังปัทานินังมโนกังมังปเดิเปรปังอินังปังปอินนาอิตตวานละทันทานเังอินเน